สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้า สวัสดีจ้า สวัสดี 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 สวัสดีจ้า เฮ้ย สวัสดีทุกๆคนนะคะ มื้อนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ฝนเอสแจ็คสันนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะคะ House of Raindrop นะคะ วันนี้นะคะเราจะเริ่มทำเห็นบ่ปราสาทของฝนนะเห็นบ่ปราสาททรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ100บล็อกนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง100บล็อก แล้วก็พื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลข้างนอกนั้นก็คือจะเป็นปราสาทนะคะ ปราสาททรงสี่เหลี่ยมที่จะทำเป็นหอสมุดขนาดใหญ่มหึมานะคะ แต่ปัญหาก็คือเนื้อหนังไม่มีนะคะ หนังทำสมุดไม่มีนะคะ <laughs> ซูกาแคน ซูกาแคนก็ไม่มี เอ๊ะแพะตัวนี้ไหม แกะตัวนี้ไหม เขากินขนมปังได้บ่นะ <laughs> ซูกาเคียนก็ไม่มีนะคะหญ้าจะผสมพันธุ์วัวก็ไม่มีนะคะสำหรับวันนี้เรามาทำฟาร์มข้าวกันค่ะ ฟาร์มข้าวสาลีนะคะ <laughs> ทำฟาร์มข้าวสาลีกัน <laughs> ความรู้เป็นศูนย์นะ <laughs> มารอลุ้นกันเลยว่าฟาร์มข้าวของฝนจะเป็นแบบไหนนะคะทุกคน <laughs> มาไปกันเลย เย่กล่องอยู่ทางไหนกล่องอยู่ทางบีเอ้ยเอ้ย <laughs> ไปกันเลย เย่เอา <laughs> ช่างเถอะ เออ มาค่ะ เรามาเลือกพื้นที่ทำนากันนะคะ <laughs> ทำนาข้าว ตรงนี้คือแบบว่าเคยจะทำฟาร์มเหล็กนะคะ แต่ว่าประสบความสำเร็จหรือไม่ ไม่เลยนะ <laughs> ความรู้เป็นศูนย์ <laughs> โดนสดอย่างเดียว <laughs> หาทำมาก เออ เอาฟาร์มข้าวแถวๆนี้แล้วกันนะ เอาออกไปเอาโอ้ย จะกินทำไม เออ กินก่อนเถอะ เราไปเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวมาแล้วนะคะ เราจะทำอะไรก่อน ได้หญ้า ได้หญ้าก่อนแล้วกัน ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 โอ้ งง ไม่ใช่ ต้องทำอันนี้ก่อน แล้วก็เป็น1อันนี้ 2 3 4 5ถูกแล้ว โอเค เสร็จปุ๊บเราก็เอาดินออก นิดนึง แล้วคือเจาะลงมาสลึกนะ อยากจะบอกเธอ ว่ารัก ทดสอบ หนึ่งอัน แล้วก็อีก หนึ่งอันอย่างนี้ ทุกอย่างต้องมีการทดสอบ ก่อนที่เราจะลงมือแบบจริงจัง แล้วคือ น้องควรจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า นี่เหรอ ใช่ไหม แล้วก็คือ ควรจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้ว น้ำอยู่ตรงไหนอะ น้ำอยู่ตรงไหน ทดสอบหน่อยสิ คือเราไม่ค่อยเก่งเรื่องเนี้ย นี่ เช้า นี่ แล้วมัน ทำงานยังไง กั้นโยกอะ นี่เหรอ เราไม่ค่อยเก่งอะ จ้ะ ดันขึ้น ดันลง ต้องน้ำขึ้นก่อน อ๋อ ถูกแล้ว โอเค พักได้